เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจบนสื่อทั่วโลกเมื่อศิลปิน K-POP หญิงชื่อดัง blackpink โดยสมาชิกครบทั้ง 4 คนได้แก่เจนนี่ จีซู ลิซ่า และโรเซ่ ได้ไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังบัคกิงแฮม กรุงลอนดอนในอังกฤษ โดยสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ทรงกล่าวต้อนรับและชื่นชมอีกทั้งยังทรงมีพระปฏิสันถารกับทั้ง 4 คนเป็นการส่วนพระองค์ด้วย
I applaud Jennie, Jisoo, Lisa and Rosé, better known collectively as Blackpink, for their role in bringing the message of environmental sustainability to a global audience as ambassadors for the UK.
บนโลกโซเชียลมีเดียได้แชร์ความงดงามน่าตกตะลึงของทั้ง 4 สาว blackpink นะครับจนติดเทรนด์ฮิต โดยจีซูและโรเซ่สวมชุดเดรสยาวสีดำ ส่วนเจนนี่สวมชุดเดรสยาวสีขาว ในขณะที่ชุดของลิซ่านั้นค่อนข้างจะโดดเด่นสะดุดตาเลยทีเดียว เป็นชุดราตรีสีฟ้าประดับระยิบระยับ อีกทั้งยังเป็นคนเดียวที่สวมสร้อยคออีกด้วยโดยเว็บไซต์ Vogue นิตยสารแฟชั่นชื่อดังระดับโลก ได้เขียนชื่นชมถึงลิซ่าระบุว่าลิซ่าเป็นเพียงคนเดียวที่กล้าเสี่ยงออกจากกรอบสีกลางมาตรฐาน โดยเลือกชุดราตรีผ้าทูปักเลื่อมสีฟ้าอ่อน ที่มาพร้อมผ้าคลุมไหล่สง่างาม จากแบรนด์จอร์จโฮเบกานะครับ เสริมด้วยรองเท้าส้นสูงสีเมทัลลิกและสร้อยคอเพชรนั่นเอง โดยชุดที่สาวลิซ่าสวมใส่นั้นเป็นของแบรนด์จอร์จโฮเบกาครับ คอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิปี 2024 Goddess of Love นะครับ หรือว่าเทพีแห่งความรักนั่นเอง ซึ่งสื่อถึงความงดงามส่องประกาย ราคาอยู่ที่ประมาณ 10,015 ดอลลาร์ หรือราวๆ 352,000 บาท ซึ่งรองเท้านั้นก็เป็นของแบรนด์ Rene Caovilla นะครับ กระเป๋าเป็นของแบรนด์ Fendi รุ่น First Small Silver Leather Bag with Crystal FF Motif ราคา 4,600 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 162,000 บาท ในส่วนของเครื่องประดับนั้นนะครับ ก็นับว่าเป็นไฮไลท์ของลุคนี้เลยก็ว่าได้ โดย Twitter Lily's Home นะครับ แฟนคลับของสาวลิซ่าเนี่ยแหละครับ ก็เผยว่าลิซ่า BLACKPINK ได้สวมเครื่องประดับสุดหรู เป็น High Jewelry จากแบรนด์ Bulgari Le Magnifique Collection นะครับ ได้แก่สร้อยคอรุ่น Roman Wonders ราคา 13,789,000 บาท และต่างหูรุ่น Roman Wonders ราคา 775,000 บาท เรียกว่าเป็นลุคที่งดงามเลอค่าอย่างแท้จริงเลยคุณผู้ชม และนอกจากจะได้เข้าร่วมงานกาลาดินเนอร์ที่พระราชวังบัคกิงแฮมแล้วนะครับ ทั้ง 4 สาว ยังได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 นะครับ อีกครั้งในชุดภูมิฐานเพื่อรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ MBEs หรือ Member of the Most Excellent Order of the British Empire นะครับ ซึ่ง MBE นะฮะจะมอบให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลในด้านศิลปะและวิทยาศาสตร์นะครับ การทำงานร่วมกับองค์กรการกุศล แล้วก็องค์กรสวัสดิการ รวมถึงการบริการสาธารณะ นอกเหนือจากราชการนะครับ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ได้ยื่นพระหัตถ์ทักทายทั้ง 4 สาวนะครับ พร้อมกับมีปฏิสันถารอีกเล็กน้อย ขณะมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้รับเครื่องราชแล้ว ทั้ง 4 สาวก็ได้ถ่ายรูปด้วยสีหน้ายิ้มแย้มปลาบปลื้มกับสิ่งที่ได้รับนั่นเองแหละครับ
Rose, Miss Rose.
So glad to be able to give you that. I mean, I don't think you'll ever have a chance to wear it because you never know.
Thank you so much.
Many, many congratulations.
Thank you so much.
And thank you for all your wonderful efforts in
Thank you so much.
so many different directions.
Thank you.
Jisoo.
So, well done and many congratulations. Did you survive last night all right? Not too exhausted? Hasn't ruined the singing voices, I hope. No. I was so intrigued by your dance routines and things. I was very impressed.
Jennie.
Many, many, many congratulations.
Thank you, thank you so much.
I hope we haven't ruined another engagement somewhere you're meant to be doing,
Definitely never.
or rehearsals.
The most honorable thing for us.
I hope you will have a chance to wear it from time to time.
Definitely, I will try it on in my house.
Lisa.
Thank
Delighted to give you that. Many congratulations. Marvelous. The main thing is you're still talking to each other.
We're like sisters.
And traveling a lot too, I suppose. Did you finish?
We just finished in September.
So how long did you be on your knees? How do you do it? Anyway, so glad that I was able to give you this with the President and Mrs. Kim here, which is the I should be able to see you perform live at some point.
หลังจากมีการเผยแพร่ภาพและคลิปทางโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็แฟนๆ ต่างเข้ามาแสดงความยินดี ที่สาวๆ ได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นไอดอลเคป๊อปกลุ่มแรกครับ ที่ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติ ซึ่งยังเป็นศิลปินกลุ่มแรกครับที่ไม่ใช่ชาวอังกฤษนะฮะที่ได้รับเหรียญรางวัลจากราชวงศ์ฮะโดยอยู่ในกลุ่มเดียวกับ Beatles และก็ Adele นะฮะเลยทีเดียว ทั้งนี้นะฮะแฟนๆ ก็ต่างพูดถึงแฟชั่นของสาวลิซ่าที่ปรากฏตัวในลุคเรียบหรูดูแพงในชุดเดรสสีเทานะครับแล้วก็มีเคปคลุมไหล่นะฮะเสริมใส่ลุคนี้ของสาวลิซ่าที่ทำให้ดูสวยดูสง่าดุจเจ้าหญิงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งชุดดังกล่าวครับก็เป็นของแบรนด์ไทยชื่อดังอย่างอาซาวานั่นเองฮะรุ่น Madeline Strapless Dress นะฮะจากคอลเลกชันปี 2023 ราคา 26,000 บาทครับ ส่วนเครื่องประดับนั้นลิซ่าสวมนาฬิกาและก็แหวนเพชรนะฮะจากแบรนด์หรูบูการีที่เธอเป็น GBA นะฮะหรือว่า Global Brand Ambassador นะครับ และก็สวมรองเท้าดีไซน์สวยที่ส่งให้ลุคเนี่ยดูสวยสมมงยิ่งขึ้นจากแบรนด์ Stuart Weitzman นั่นเองแหละครับ งานนี้ฮะโอ้โห เรียกได้ว่าแม้จะไปโด่งดังระดับโลกแล้ว แต่ก็ไม่ทิ้งความเป็นไทยเลยทีเดียวแหละครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ